เด็กๆครับป .6 ป.6 ครับ วันก่อนเราเป่าโน้ตตัวกลมโน้ตตัวขาวไปแล้วนะครับเป่าโน้ตตัวกลมกับโน้ตตัวขาวไปแล้วนะครับแล้วก็เปิดนิ้วก้อยก็คือ กดหมดก็คือตัว C เปิดนิ้วนิ้วหนึ่งก็คือตัวเรนะครับอย่าเพิ่งรีบครับวันนี้เพื่อความมั่นคงของจังหวะ <laughs> เพื่อความมั่นคงของจังหวะกูก็เลยไปซื้อไข่มา4ฟองนะครับไข่4ฟองนี้ตกอยู่ที่ราคาประมาณ80 บาทมันพิเศษตรงไหนครับเดี๋ยวครูจะทำให้ดูนะครับ80 บาทแพงมากครับเป็นไข่ไก่พันธุ์ดีนะครับสามารถแบ่งครึ่งได้นะครับแบ่งครึ่งได้แล้วก็เอาเทไข่ออกมาได้แล้วก็ใส่ไว้เหมือนเดิมแต่ครูจะเอามาสอนดนตรีของให้พวกเรานะครับวันนี้หลังจากที่เราเรียน เสียงยาวก็คือตัวกลมเสียงสั้นลงมากว่าตัวกลมนิดนึงก็คือตัวขาววันนี้เราจะเรียนตัวดำตัวดำครับเด็กๆโฟกัสมาที่นี่เลย ตัวดำครับนี่คือลักษณะของตัวดำนะครับโน้ตตัวดำเด็กดูนะครับ ตัวดำจะมีหางขึ้นมาอย่างนี้แล้วก็มีตัวหัวมันเป็นสีดำนะครับตัวขาวกับตัวกลมไม่มีนะครับสังเกตดีๆแบบนี้เรียกว่าโน้ตตัวดำยังไม่มีเสียงอะไรนะครับเสียงอะไรก็ได้อยู่เป็นจังหวะนะครับดนตรีมี2แบบครับ1จังหวะ2เสียงนะครับเสียงกับจังหวะมันต้องทำงานคู่กันนะครับจังหวะช้าเสียงสูง จังหวะเร็วเสียงต่ำจังหวะช้าเสียงสูงเนี่ยนะครับมันถึงจะเป็นเพลง2อย่างมันต้องทำงานไปนึกภาพตามครูนะครับต้องใช้จินตนาการด้วย นึกภาพตามครูไปนะครับถ้ามีเสียงอย่างเดียวไม่มีจังหวะก็ไม่เป็นทำนองเพลงนะครับทำนองเพลงจะเกิดได้ก็ต่อเมื่อ ความสูงต่ำของเสียงประกอบกับจังหวะสั้นและยาวของเสียงมันถึงจะเป็นเพลงมันถึงจะมีดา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 นั่นแหละครับเขาเรียกว่าการ สร้างเพลงด้วยตัวโน้ตเอาละครับวันนี้ก็คือดูอันนี้ก่อนตัวดำตัวดำ นะครับจังหวะ1มีจังหวะ1 2ก็มีจังหวะ1 3ก็มีจังหวะ1 4ก็มีจังหวะ1ก็คือ เราเล่นเสียงทุกจังหวะนั่นเองนะครับ เราเล่นเสียงทุกจังหวะนั่นเองนะครับ นี่คือโน้ตตัวดำวันนี้สมมุติว่าครูมีไข่เนี้ยนะครับครูไปผ่าครึ่งไว้หมดแล้ว จัดการเรียบร้อยแล้วมาเปิดให้จะมาให้เด็กๆเรียนครับนี่เป็นตัวดำ1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 ช้าๆนะครับอย่าเล่นเร็วนะครับอีกเรื่องหนึ่งนะครับ อย่าว่าแต่เด็กเลยครับครูก็ไม่ได้เล่นขลุ่ยบ่อยนะครับก็พยายามฝึกมาเพื่อจะสอนเด็กๆนะครับ นี่ครูเล่นตัวกลมต่อไปครูเล่นตัวขาวครับ ต่อไปครูจะเล่นตัวดำแล้วครับทุกจังหวะครับ ทีนี้มีตัวดำแล้วอยากรู้ไหมครับว่าครึ่งของตัวดำเนี่ยมันถูกแบ่งลงไปอีกถูกแบ่งลงไปอีกให้เหลือครึ่งหนึ่งนะครับก็คือตัวเขบ็ต1ชั้นดูไข่ ฟองนี้ครับ ครูแบ่งครึ่งไว้แล้วสวยไหมครับครูจะแบ่งครึ่งนะครับทีนี้มันก็เปรียบเสมือนตัวนี้ครับ เห็นไหมครับ2ตัวนี้เท่ากับ1ตัวดำ นะครับแต่ความแตกต่างมันคือเขาจะมีหางแบบนี้เขาเรียกว่าเขบ็ตนะครับเขาเรียกว่าตัวเขบ็ต1ชั้นนะครับอย่างนี้ เท่ากับ1ตัวดำอย่างนี้1ตัวเท่ากับ1ตัวดำแบบนี้1ตัวเท่ากับ1ตัวดำเวลานับ 1และ2และ3และ4และ1และ2และ3และ4และจังหวะและของมันนั่นเองนะครับดูนะครับ1และ2และ3และ4และตัวดำมันถูกแบ่งครึ่งนั่นเองครับนี่1ตัวดำแบ่งครึ่งไปอีกหน่อยนึง นะครับก็เป็น1และ2และ3และ4และเดี๋ยวครูจะเล่นให้ฟังนะครับว่าเราจะเล่นยังไงนะครับวันนี้เป่าโน้ตตัวไหนก็ได้นะครับตัว C ก็ได้ เดี๋ยวครูเป่าตัวดำก่อนนะครับครูเป่าตัวดำก่อนนี่คืองานนะครับงานชิ้นแรกเป่าตัวดำก่อน ต่อไปเป่าตัว เขบ็ต เห็นไหมครับมันจะสั้นลงอีกเสียงมันจะสั้นลงอีกเอาใหม่ครับขอตัวดำอีกหนึ่งรอบ ตัวเขบ็ตครับ นี่แหละครับแบ่งครึ่งให้เรียบร้อย2แบบฝึกหัดครับเล่นตัวดำ สัก 2-3 รอบแล้วก็เล่นตัวเขบ็ตให้แล้วก็สำคัญคือนับให้ครูได้ยินด้วยนะครับให้ผู้ปกครองนับให้ผู้ปกครองปรบมือให้ก็ได้1 2 3 4 1และ2และ3และ4และ1และ2และ3และ4และ1และ2แล้วเราเป่าตามเสียงนี้ถ้าเขบ็ตก็ต้องเป่าทุกตัวตืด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  ตืดตืดตืดเห็นไหมครับต่างกันการบ้านมี2แบบฝึกหัดนะครับวันนี้ไปก่อนครับแล้วก็อย่าลืมเล่นให้ยาวกว่าทุกวันนิดนึงทุกคนเริ่มดีขึ้นแล้วครับ อดทนเรียนเรื่องจังหวะนิดนึงนะครับเรื่องเสียงไม่ต้องรีบครับเรื่องเสียงไม่นานครับแต่เรื่องจังหวะสำคัญครับไม่งั้นเล่นไม่เป็นเพลงแน่นอนไปแล้วครับสวัสดีครับ